อสุจิปลานะคะ อสุจิปลาคอสท่อมีคนเรียกร้องเยอะ แพ็คหนึ่งก็546 เยนนะคะ เขาขายเป็นแพ็คค่ะ นี่ค่ะชิราโกะหรือว่าท่ออสุจิปลาคอสนะคะ ที่ป้าแป๋วซื้อมาจากที่ร้านเมื่อกี้เนาะจากที่เริ่มรายการที่ป้าแป๋วให้ดูที่ร้านเขาก็จะขายเป็นแพ็คอย่างนี้ค่ะ ก็จะมีเขาขายเป็นแพ็คใหญ่หน่อยก็ประมาณ665 เยนนะคะ ทำขายเป็นแพ็คแล้วแต่แพ็คเล็กแพ็คใหญ่น้อยลงมาหน่อยก็ประมาณ500 เยนค่ะ นะคะเขาจะขายเป็นแพ็คแบบนี้ค่ะก็มาแกะดูกันเลยนะคะ ป้าแป๋วเคยมีคลิปนะคะป้าแป๋วทำไปแล้วก็มีคนอยากจะให้ป้าแป๋วมากินให้ดูอีกป้าแป๋วก็เลยวันนี้มาทำเป็น ฟิวชั่นนะคะ <laughs> เป็นอาหารฟิวชั่นระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะคะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมคะเขาจะเป็นพวงแบบนี้ นี่ลักษณะเขาเห็นไหมคะเป็นพวงแบบนี้เนี่ย เป็นท่อๆอย่างนี้ป้าแป๋วให้ดูแบบชัดๆนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวนะ ไฟ เนี่ยค่ะจะเป็นพวงเป็นท่ออย่างเงี้ย นี่ดูชัดๆนะคะ อาหารแปลกของญี่ปุ่นนะคะ ที่ในโลกนี้มีกินที่ญี่ปุ่นที่เดียวเท่านั้นค่ะเนี่ยค่ะ เหมือนสมองหมูค่ะ มาดูวิธีทำกันง่ายๆนะคะวันนี้ ตั้งน้ำนะคะป้าแป๋วก็จะใส่ผงดาชินะคะดาชิปลานะคะ เข้าไปประมาณนี้ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะเราก็จะเอาไอ้ท่ออสุจิปลาคอสนี่นะคะลงไปลวกค่ะ ลวกประมาณสัก3 นาทีนะคะ ลวกประมาณนะคะ 3-4 นาทีเสร็จแล้วนะคะเราก็มาน็อกน้ำแข็งเลยค่ะ นี่ค่ะน็อกน้ำแข็งเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ พอเราลวกเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย น่ากินไหมคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ผักมาเป็นสวน เห็นไหมคะ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเรารสเด็ด ส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ วิธีทำป้าแป๋วก็ทำให้ดูหลายคลิปแล้วนะคะ ค่ะ โอเค พร้อมเสิร์ฟค่ะ มากินกันค่ะ ค่ะ มาดูแบบ HD กันนะคะ นี่เห็นไหมคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด สวัสดีค่ะ Kalychan minai Channel ป้าแป๋วค่ะ <laughs> มาค่ะ วันนี้ป้าแป๋วจะมาพาชวนหิวนะคะ ไม่ใช่ชวนชิมนะคะ ชวนหิว <laughs> ท่ออสุจิปลาคอสนะคะ หรือว่าชิราโกะนะคะ ญี่ปุ่นเรียกชิราโกะนะคะป้าแป๋วก็เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ เนี่ยคลิปตรงนี้ถ้าใครยังไม่เคยดูนะคะ ก็ไปดูนะคะ การกินแบบนั้นเป็นการกินคลิปที่แล้วนะคะ ที่ป้าแป๋วทำไปเป็นกินแบบญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ป้าแป๋วจะมาทำเป็นแบบฟิวชั่นนะคะ คือการผสมผสานอาหารระหว่างอาหารไทยกับอาหารญี่ปุ่นนะคะ <laughs> มา adapt เข้าด้วยกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหนไหมคะ เราต้องชิมนะคะ คนรักกินนะคะ คนชอบกินเหมือนป้าแป๋วเนี่ยก็ต้องชอบทดลองค่ะ เอาหยิบโน่นเอานี่มาใส่นั่นใส่นี่โน่นนี่นั่นขึ้นมานะคะ เราก็สามารถเป็นอาหารเป็นเมนูของเราขึ้นมาได้เหมือนกันค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะรสเด็ดนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของป้าแป๋วนี่นะคะ ก็เคยทำไว้หลายคลิปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะทำเป็นสูตรของป้าแป๋วก็เข้าไปดูนะคะป้าแป๋วทำไว้หลายคลิปแล้วค่ะ ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ปลาคอสนะคะ ท่ออสุจิปลาคอสหรือว่าชิราโกะเราวันนี้เราจะมาฟิวชั่นกันแล้วมาชิมมาชวนหิวกัน <laughs> วันนี้ป้าแป๋วมาชวนหิวค่ะ ผักเรามาเป็นสวนเหมือนเดิมค่ะนะคะ มีผักสลัดแล้วก็นี่ค่ะแรดิช ป้าแป๋วขอบอกว่าเพื่อนๆทางยุโรปนะคะ ที่ทำคลิปกันเนาะ ที่ใน YouTube อ่ะจะเป็นแรดิชแบบลูกกลมๆป้าแป๋วขอบอกว่านี่คือแรดิชญี่ปุ่น นี่ค่ะ หัวขนาดเนี้ยผักแรดิชนี่นะคะ ที่เราเคยเห็นนะคะได้หลายคลิปที่ทำกันเนาะเป็นหัวกลมๆสีแดงๆใช่ไหมคะเขาเป็นตระกูลเดียวกับหัวไชเท้านะคะ เป็นตระกูลเดียวกับหัวไชเท้าเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้มันก็จะมีหลายสายพันธุ์นะคะ อย่างสายพันธุ์ที่ญี่ปุ่นเขาปลูกเขาก็จะเป็นเห็นไหมคะ หัวใหญ่เนี่ย ใหญ่แบบนี้เลย นี่แหละค่ะป้าแป๋ววันนี้นะคะ <laughs> ป้าแป๋วมาแนะนำนะคะ ผักในญี่ปุ่นให้ดูแล้วก็มากินนะคะ อาหารฟิวชั่นระหว่างอาหารไทยกับอาหารญี่ปุ่นนะคะค่ะ แล้วก็มี ต้นหอมนะคะ มีต้นหอมก็มีผักชีนะคะ เอามากินกันเลยนะคะ ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนี่นะคะ ความแซ่บจะเข้ากันได้ดีไหมป้าแป๋วขอบอกว่าได้ดีแน่ๆ <laughs> ชัวร์ๆเลย นี่นะคะป้าแป๋วขอใช้มือนะคะ เขาจะเป็นพวงแบบนี้นะคะ ไม่สามารถจะกินได้นะคะ เพราะมันใหญ่มากป้าแป๋วขอตัดนะคะ หลายคนถามป้าแป๋วมานะคะ ว่ารสชาติเขาเป็นยังไง ใครเคยกินสมองหมูไหมคะ สมองหมูนะคะ แล้วก็ป้าแป๋วก็ไม่รู้จะตอบยังไงเนาะป้าแป๋วถามว่ารสชาติเขาเหมือน <laughs> ป้าแป๋วตอบว่ารสชาติเขาเหมือนสมองหมู แล้วบางคนก็บอกว่าสมองหมูเป็นยังไงอะป้าแป๋วป้าแป๋วก็ไม่รู้จะไปยังไง <laughs> นะคะ และถ้าใครไม่เคยกินสมองหมูนะคะ ก็เคยกินตับปลาไหมคะ ตับปลาที่เรากินเวลาเรากินปลา กินต้มยำปลาหรือว่ากินอะไรแค่นี้มันก็จะมีตับของปลานะคะ คล้ายๆแบบนั้นค่ะ ถ้าใครไม่เคยนะคะ ไปซื้อปลาสดๆมานะคะ แล้วก็มาแบะดูนะคะ <laughs> แล้วก็มาควักตับของปลาออกมานะคะ แล้วก็เอามาลวก เอามาต้มนะคะ แล้วก็เอามากิน นี่แหละค่ะ รสชาติเขาแบบนั้นเลยนะคะ นี่ช่อใหญ่ๆ อร่อย <laughs> มาตรากิมัส <laughs> เรามาชิมกันเลย ใช้มือหยิบแบบพวงๆอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมคะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดปั๊บเข้าไป คำใหญ่ไปไหม <laughs> นี่ อุ้ยน้ำลายไหล มากินกับป้าแป๋วแล้ว <laughs> อร่อยมาก มันๆ เข้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ด เขาช่างเข้ากัน อะแดปเข้ากันได้แบบเลิศมาก ป้าแป๋วขอบอก <laughs> มากินกับป้าแป๋วแล้ว พวงไหนดี นี่ จิ้มเข้าไปเลยเนี่ย คำใหญ่ๆ <laughs> แรดิสญี่ปุ่นนะคะ เห็นไหมคะ เข้าไง กรอบๆหวานๆค่ะ อร่อย หวาน รสชาติหวาน แล้วใคร ป้าแป๋วตอบถามแทนนะคะ มีคนจะต้องถามป้าแป๋วว่า แล้วโอ๊ตจังไม่กินด้วยเหรอ โอ๊ตจังไปทำงานยังไม่มานะคะ ของโอ๊ตจังมีแบ่งไว้แล้วค่ะ <laughs> นะคะ อร่อยมาก สมองหมู นะคะ แล้วถ้าใครไม่เคยกินสมองหมู ก็คือตับปลา นะคะ นี่ จิ้มมันๆออกมันๆรสชาติกลมกล่อมเข้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โหได้เลิศมาก ไม่คาวนะคะป้าแป๋วขอตอบเลย ไม่มีคาวเลย ไม่มีคาวเลยนะคะมีอยู่อย่างเดียว ข้าวเดียว <laughs> ข้าวเดียวเบิด <laughs> ข้าวไม่มี มีแต่ข้าวเดียวเบิดนะคะ <laughs> มา อากาศหนาวหนาว จุนะคะ จุท่ออสุจิปลาคอส <laughs> กรอบ แซ่บ อร่อยมาก แรดิสญี่ปุ่น จุ ฟิวชั่นได้ดีมาก <laughs> โอ้ มีหลายคนอยากให้ป้าแป๋วมากินให้ดูอีกนะคะป้าแป๋วก็มากินให้ดูแล้วนะคะ ป้าแป๋วกินไม่เคยเบื่ออร่อยมาก มัน ตอบอีกครั้งนะคะ ไม่คาวค่ะ <laughs> ไม่คาวค่ะมีแต่ข้าวเดียวเบิด <laughs> เป็นอาหารแปลกของคนทั่วโลกนะคะ เป็นอาหารแปลกของคนญี่ปุ่นแล้วก็คนทั่วโลกนะคะ ท่ออสุจิ ปลาคอส ปุ้มปุ้ม มันมัน มัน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  มืดไหมคะ มากินกับป้าแป๋ว ป้าแป๋วลืมเรียก ไปคลิปหนึ่ง บ่นป้าแป๋วใหญ่เลยว่าป้าแป๋วไม่เรียก มีบางคนนะคะ ก็เม้นป้าแป๋วมาว่าทำไมมีแต่คลิปกินไม่เห็นคลิปพาไปเที่ยวเลย ป้าแป๋วบอกเลยนะคะว่าคลิปพาไปเที่ยวก็เยอะ ดูนะคะ เลือกดูคลิปขึ้นฮอก็มีนะคะ <laughs> พาไปเที่ยวบนฮอก็มีค่ะ <laughs> เลือกเข้าไปดูนะคะ <laughs> พาเที่ยวสวนดอกไม้นะคะ พาเที่ยวตรงไหนตรงไหน พาขึ้นดูวิวที่ฟูจินะคะ ก็มีคลิป หลากหลายสไตล์มากกับป้าแป๋วนะคะ คลิกเข้าไปดู วิธีดูป้าแป๋วก็บอกแล้วใช่ไหมคะว่า เข้าไปช่องของป้าแป๋วนะคะ แล้วก็กดตรงที่วิดีโอ กดตรงวิดีโอค่ะ แล้วทีนี้วิดีโอของป้าแป๋วก็จะมีขึ้นมาเต็มเลยปุ๊บปุ๊บเลย รัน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 ดูเลยค่ะ แต่ป้าแป๋วขอบอกนะคะว่าไม่ได้ดีทุกคลิปนะคะ ให้เลือกดูนะคะ <laughs> ให้เลือกดูค่ะ แตงก็กรอบกรอบ <laughs> เลิศมาก ป้าแป๋วชวนหิว ช่วงนี้ก็หน้าหนาวนะคะ ที่ท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยจะมี ถ้าเป็นหน้าร้อนน่ะ ดูคลิปหน้าร้อนที่ผ่านมานะคะ ว่าป้าแป๋วพาไปหลายที่ นะคะ มีอยู่คลิปหนึ่งเม้นป้าแป๋วมาป้าแป๋วอ่านป้าแป๋วก็ยิ้มยิ้มชอบใจ ป้าแป๋วคะ บอกป้าแป๋วลูกหลานป้าแป๋วเยอะขึ้นทุกวันทุกวันเลย ป้าแป๋วอ่านคลิปแล้วใช่ไหมป้าแป๋วมีความรู้สึกว่าอบอุ่นกับเม้นนี้ กับเม้นนี้ ลูกหลานป้าแป๋วเริ่มขึ้นเยอะขึ้นทุกวันทุกวันป้าแป๋วก็เลยเม้นไปว่าป้าแป๋วเป็นคนลูกหลานดก <laughs> ป้าแป๋วขอขอบคุณเม้นนั้นมากมากเลยค่ะป้าแป๋วอ่านป้าแป๋วชอบใจมากเลยเม้นนี้ กระต่าย หวานกรอบหวานมาก ขอโทษนะคะแป๋วกัดเอาตรงที่กัดให้ดูนะคะ ก็จะฉ่ำๆหวาน ไม่หินเลยนะคะไม่เผ็ดเลยเนี่ยหวานกรอบ โอ้จังแฟนป้าแป๋ว แกจะชอบกินแบบสลัด หั่น ใช้มือกินนี่เปลืองทิชชู่ เยิ้ม โอ้ยเข้ากันดีมากเลยค่ะน้ำพริก ไอซีฟู้ดบ้านเรา อร่อย เป็นช่อเป็นพวงโอ้ย หยุดยาก เป็นช่อเป็นพวง กินเยอะนะเนี่ย รสชาติเขาออกมันๆ อร่อยมาก ป้าแป๋วชิมอีกชิ้นสุดท้ายเนาะ ตรงนี้ตรงที่เขาหลุดออกจากพวงเขาก็จะเละๆนะ <laughs> เผ็ดมาแล้วค่ะ ป้าแป๋วเป็นคนที่ชอบกินน้ำชา เป็นคนที่ชอบกินชาร้อนมากเลยค่ะ จน <laughs> คนญี่ปุ่นนี่เพื่อนป้าแป๋วเลยถามว่า บอก เป็นคนญี่ปุ่นไปแล้ว ชอบกินชาร้อนโอ้จังก็ชอบกินชาร้อนก็เลยกิน อา <laughs> หารฟิวชั่นนะคะ <laughs> ระหว่างทอดอสุจิปลาคอสนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยๆของบ้านเรานะคะ adapt เข้ากันได้ดีมากแบบเลิศเป็นเมนูนะคะ เรามาทำเป็นเมนูของเราก็ได้เห็นไหมคะ ไอเดียเยอะแยะการทำอาหารนะคะ และป้าแป๋วขอบอกว่าการทำอาหารนี่นะคะ จะต้องเป็นคนที่ใจรักและใจเย็นมีอะไรป้าแป๋วก็จะมาพูดมาคุยให้ฟังเนาะ มาพูดมาคุยให้ฟัง แล้วก็เอามาชิมให้ดูมาชวนหิว <laughs> ค่ะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ รักทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
โออิชิ。